สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าขาหญิงมีเสื้อสวยๆคุณลูกค้า สีสวยมากค่ะคุณลูกค้า เป็นสีเขียวขี้ม้า หรือว่าเขียวเข้มคุณลูกค้า ใส่แล้วสวย ดูสุขุม ดู smart ขึ้นมาเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ ทรงคุณค่ามาก เพราะว่าเป็นงานผ้าฝ้ายแท้ๆทอมือ 100%กับคุณลูกค้า ผ้าเนื้อนุ่มมาก หญิงขอบอกเลยว่าถ้าคุณลูกค้าของหญิงได้ซื้อไปแล้วใส่ คุณลูกค้าจะบอกว่านุ่มจริงๆ เพราะว่านุ่มเหมือนปุยนุ่น นุ่มเหมือนสำลี ข้างในนี้นะคะคุณลูกค้าหญิงซับผ้ากาวให้เรียบร้อย หญิงซับในให้เรียบร้อยนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ ทรงสวยจะเป็นทรงโค้งๆหน่อยค่ะคุณลูกค้าใส่ได้กับทุกสไตล์เลย เป็นกางเกง เป็นผ้าถุงผ้าซิ่น เป็นกระโปรงยีน เก๋ๆเท่ๆค่ะคุณลูกค้ายังไงนะคะ คุณลูกค้ารีบโทรมาสั่งซื้อกับหญิงนะคะ หญิงขายในราคาที่ 850 บาทค่ะคุณลูกค้าขาโทรมาสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 093-198-8013 087-219-5678 รีบโทรมาหาหญิงนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะคุณลูกค้าขายังไงเจอกับหญิงคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ